ร้อนนะ
48 เห็นไหมคะ อันนี้นะคะเป็นแบงค์จีนหลากสีเลย สีอะไรนะ แบงค์จีนเก่าชำรุดแบบนี้นะ ขึ้นเงินที่ธนาคารไม่ได้หรอก แถมมีสีตกด้วย สีตกคืออะไร เอาไปซักผ้าไง แล้วอยู่ในกางเกงหรืออยู่ในเสื้อสีตกก็แบงค์เปลี่ยนรูปไปเลย และธนบัตรตกรุ่นแบบนี้นะคะ ขึ้นเงินที่ไหนไม่ได้ ติดขัดเรื่องการแลกเงินนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ส่งรูปมาหลังจากนั้นหน่อยประเมินราคาให้ ถ้าเป็นธนบัตรที่แท้หน่อยก็จ่ายเงินให้กับคุณลูกค้าทันทีเนี่ยที่คุณลูกค้าส่งมานะ เป็นธนบัตรชำรุดทั้งนั้นเลยชำรุดแล้วขึ้นเงินไม่ได้นึกถึงใครล่ะคะ ถ้าธนบัตรต่างประเทศชำรุดขึ้นเงินไม่ได้ นึกถึงหน่อยร้านแบงค์โบราณได้เลยนะคะ หน่อยแค่ประเมินราคาจากรูปภาพ แล้วพอมาส่งมาถึงร้านส่งไปรษณีย์มาก็ได้นะหน่อยตรวจสอบเป็นธนบัตรแท้คุณลูกค้าก็รับเงินจากหน่อยได้เลย หน่อยจะโอนเฉพาะธนบัตรที่เป็นของแท้เท่านั้นนะคะ ทุกการซื้อขายถ่ายรูปส่งมานะคะ เราจะยืนยันหมายเลข number ของธนบัตรในทุกๆใบอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องนี้เลยนะ แล้วก็ประเมินราคาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ